ครับกราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เอาเจริญพรโยมทั้งคู่ทุกอำเภอทุกจังหวัด
ครับ
วางรถ
ครับวันนี้ก็
ได้เลย
ครับครับปู่งวดก่อนที่ปู่ให้มา63มันไปตรงกับเลขดังเลขอั้นเขาครับปู่
เอา ปล่อยไปงวดนี้มันสิดังคือเก่าละ
ครับปู่สังเกตเลขที่ปู่ปล่อยมาเป็นเลขดังหมดเลยครับปู่
จะปล่อย อันนี้กันเอ้ยไปเดี๋ยวนี้ก็ดังปุ๊บเลย
โอ้ครับครับปู่
เอาอีหลีเด้อฝันดีผม
ครับปู่
ฝันดีแล้วฟังเอา
อืม ครับปู่
มันมาบอกแล้ว
ครับ
มาบอกแล้วอาตมาก็เลยคำนวณมึงคำนวณนำ มันออกมาตูฝันเลย
ครับ
แต่เบิ่งมันสิกันว่า เจ้าแม่อยู่นี่มันบอกแล้ว เรา บอกแล้วก็เลยมานั่งคำนวณมึง มันออกมาตัวเดียวกันเลย
โอ้ครับปู่
ว่าแม่นเลยเด้งวดนี้
ครับ
ฟังดีๆเด้อเลขงวดนี้
ค่ะ
เลข3ตัวที่นี่ที่ให้2หลัก
ครับ
เลขงวดนี้เพิ่นมาบอก110
110
แม่น
อ๋อครับ
ตัวกันแค่121
121
แล้วข้างล่างฟังดีๆ ข้างล่างเด้อ
ครับ
ข้างล่าง41กับ43
41กับ43
แม่น ให้
อืมครับ
ซ้ำนี่บ่ให้หลาย
ครับปู่
เดี๋ยวนี้ก็ชักสิมั่นใจเราได้
ครับ
ย่ำตลอดเลยงวดนี้ศูนย์ติดเด้อ
โอ้ครับปู่
แต่ให้ระวัง เบิ้ล ถ้าเป็นไปได้กันเบิ้ลก็เบิ้ล1122เลย
อ๋อครับครับปู่
ก็ สิให้ยังกันภาวนา เบิ่งแล้ว ว่าสิแม่นนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ เพราะว่าอยู่นี่ แห้งดี
เป็นภูมิเป็นภูมิอะไรครับปู่อยู่ที่นั่นครับ
ย่าง แม่น ยังซี่สิเล่าให้ฟังมันเป็น ข้างหลังวัดข้างหลังวัดนี่ มันจะเป็นสระน้ำอ่างน้ำใหญ่
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามันเป็นอ่างน้ำเป็นของเก่าโบราณมีแต่หินเลย
อ๋อครับ
มีแต่หินอยู่สระหน่วยนี้ทีนี้อาตมาก็เลยนั่งภาวนา แล้วอาตมาเห็น มันเป็น ปู่พญานาคอยู่ข้างหลังในศาล แล้วก็เลยลองถามโยมบึง
อ๋อ ครับ
ว่า อาตมาปรากฏเห็นปู่พญานาคที่อยู่มุมทิศใต้
ครับ
อยู่ทิศที่มุมอยู่มุมทิศใต้สระสิเป็นหินใหญ่เพิ่นว่าแม่น
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
โอ้ขณะอาตมานั่งภาวนาเราเห็นเราอาตมาเลยถามเพิ่นว่าแม่นเลยหินใหญ่อยู่ทิศใต้อีหลีเพิ่นว่า
อ๋อครับปู่
ก็เลยย่าง ลองย่างภาวนาเบิ่งแล้วก็เอิ้นเพิ่นมาถามเบิ่ง
ครับ
เพิ่นก็บอก เพิ่นบอกตลอดเลยอยู่นี่เพิ่นสิให้เฮ็ดให้สร้าง
อืม ครับ
ซอยพระครูอยู่นี่มั้ง
อ๋อครับปู่
เพราะว่าใหญ่อีหลีเลย
ครับ
พระธาตุเจดีย์ตัวนี้ใหญ่แฮง
ครับ
ตามเคยไปเห็นมา
อืมครับครับปู่
ห้องนี้ใหญ่ที่สุดเลย
ครับ
ก็เลย มาภาวนาเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่ก็ฝันว่าได้นั่นได้นี่อยู่
ครับ
แต่ให้ใกล้ๆมือ ให้ใกล้ๆมือจัง ให้บักหลายล่ะโทรมาอีกรอบนึง
ครับครับปู่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยากได้ดินเพิ่นก็อยากได้ดินอาตมาก็เลยลงไปถามโยมเมื่อเช้าว่าดินนี่สิเอาจักเที่ยว
อืม
เพิ่นว่าประมาณ20เที่ยวก็เลยว่าคันนั้นอาตมา
อืม
พอซอยอาตมาสิซอยเพราะว่า โยมทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอคันผู้ใด อยากเฮ็ดอยากซอยดินลงไปเมนเพิ่นสิเฮ็ดให้มัน คอนกรีตแบบว่าทางลงไปเมนมันซ้ำกันเบิดไหมให้มันมณฑลให้มันงามไหม
ครับปู่ ครับครับปู่
ก็เลยไปถามเพิ่นเมื่อเช้า เพิ่นว่าสิเอาประมาณ20เที่ยวก็เลยว่านั่นน่ะอาตมาสิซอยเด้อคันว่าทางไปเมนโยมฟังดีๆคันบ่ได้เฮ็ด
อืม
ทางไปเมนไปเดินไปทางไปสวรรค์
ครับ
ดีบ่ดีตรงๆเลยได้3ตัวงวดนี้เพราะว่าอาตมาเว้าไว้ภาวนาว่ากันโยม
อ๋อ
อยากเฮ็ดบุญกุศลเอาดินลงไปเมนมันสิเป็นทางไปสวรรค์
ครับ
ขนาดนั้น อาตมาสิเว้าเลยขนาด โยมหรือโยมบ่เคยถือเคยหยัง
ครับ
มันสิกลับกลายมาถือแบบบ่ฮู้สึกตนสึกโตต่อไปมีแต่ดวงวาสนาเพราะว่าทางตัวนี้
อืม
ถึงพระใหญ่พระใหญ่พระน้อยเพิ่นสิจูงศพไปหาเมน จับคนมาแต่เท่าใดเท่าใดย่างเหยียบข้างเฮาไปนั่นล่ะ
อ๋อครับปู่
ตัวนี้มันตีขึ้นอย่างไวเลยครับบ่ได้เฮ็ดดินเอาดินลงไปทางเมนก็เลย อาตมาก็เลยไปถามเพิ่น
ครับ
ก็เลยอยากบอกโยมทุกผู้ทุกคน คันอยากมี คันอยากให้มันเข้าให้มันนี่คันอยากเฮ็ด อยากนี่ก็บ่ได้ว่าเด้100 200แล้วแต่โยม
ครับ
แต่ว่าอาตมาไปถามเพิ่นเมื่อเช้าจังซั่นล่ะ
ครับ
เลยอาตมาคิดไว้ว่าอาตมาสิซอยเพิ่นจักครึ่งนึงด้วยกัน
อืม ครับครับปู่ ก็
ก็ฝัน ก็ฝันยังซั่นล่ะก็ฝันดีมาตลอด
ครับปู่
มาอยู่นี่ฝันดีตลอดเลยก็รู้สึกตัวว่า
อืม
มันสิแม่นไปตลอดเดี๋ยวนี้
ครับครับปู่ อืมก็คือไทย
มันเป็น ฝันดีฝันดีแม่ลูกฝันมาอยู่นี่มัน
บ ครับ
ค่ะ
แปลกเลยมันแป
อืม
ลกจากห้องเก่าที่เคยอยู่แห้ง
ครับ
เพิ่นมาบอก คันเพิ่นมาหาเพิ่นก็บอกเลยเพิ่นก็บอก ก็เลยว่าแม่นบ่ก็นั่งภาวนาเว้านำเพิ่นว่าแม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าคันตัวนี้มันบ่ชัด ใกล้นี่ก็จังให้บักหลาอีหล่ะโทรมาใหม่โค้งสุดท้ายนั่นล่ะ
ครับครับปู่
สิบอกไปใหม่เลย
ครับ
สิบ่บอกหลายต่อไปสิบ่บอกหลายสิบอกคำนี้เองสิบอกจังซี่ตลอด
ครับ อืม ครับครับปู่
คันเป็นไปได้อยากบอก คันเป็นไปได้อยากบอกหลักนึงข้างล่างหลักเดียวข้างบนหลักเดียวเลยแต่ว่ามันสิแม่นบ่
อ๋อครับ
ภาวนานำเพิ่นไว้แล้วว่าจังซั่นล่ะ
ครับปู่ อืมอันนี้แล้วเพื่อนมาให้ใน
เอามีหยังถามอีก
ครับอันนี้ใครเป็นคนมาให้ปู่ครับที่ให้มา110เนี่ยครับปู่
ฮะ
110ใครเป็นคนมาให้ครับปู่
มี ปู่หัวหนองนี่ล่ะอยู่น้ำหนองนี่ล่ะ
อ๋อครับครับ
ปู่พญานาคนี่ล่ะอยู่ในหนองนี่ล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็พุ่มอยู่นี่ล่ะเพิ่นดียัง
ครับ
ค่ะ
วะ
อืมครับ
เพิ่นมาบอกเลย
ครับปู่
เพราะว่าตะมายาง ประมาณตะมายางไปเอาไม้ไผ่ ไปตัดมาไม้ไผ่มาสานไม้กวดก็เลยไปนั่งภาวนาอยู่หันดนเติบ
ครับ
เพิ่นก็มาบอกเลย เพิ่นมาบอกเลยโตนั่น โตที่ให้ไปรอบแรกที่ว่าเกินๆก็บ่ให้ถิ่มเด้
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ มักแห้ง
ครับ
110นี่
อืมครับปู่
แต่ตมา ก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับนำแต่ตมายานว่า011นะหลายเดี๋ยวนี้ประมาณนี้
ครับครับอ๋อครับปู่
แต่ว่าล่างนั่น คันบ่41 43เลยงวดนี้
ครับครับปู่
ประมาณนี้เพิ่นบอกจังซี่เลย
อืมครับ ครับ อืมอันตรงนั้นนี่
ว่าเสื้อก็เสื้อเพิ่นอยู่นี่มาเสื้อปูเสื้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่นี่อยู่เพิ่นแห้งแล้วเพิ่นก็
ครับ ครับ
แม่นอีหลีแม่นคือ ญาติโยมเว้าบอกอีหลี
อืมครับ
เพิ่นว่ากันภาวนาได้ คันมาตัวใดตัวนั้นเลย
ครับ
ก็เลย มาบอกแล้วก็เลยคำนวณเบิ่ง หลวงพ่อก็เลยลองคำนวณเบิ่งก็เคยเฮ็ดมาอยู่เด้เรื่องคำนวณเฮ็ดตะกี้เฮ็ด
ครับ
ให้โยมอยู่สกลลองเบิ่งก็เข้าตรงคือกันเด้
อ๋อครับปู่
อืมค่ะ
ก็เลยมาลองคำนวณเบิ่งว่ามันสิเข้าตามฝันบ่ก็ลองคำนวณไป มันตกโตฝันเลย
อ๋อครับปู่
เอาแม่นแล้วว่ะข้างล่าง ก็เลยลองคำนวณของข้างล่างเบิ่งตามเพิ่นบอกก็เข้าอีกเข้า 4
ครับ อื
เอาว่าแม่นแล้วว่ะ
ม ครับ อืมปู่
ก็ 2-3มื้อเลยเด้อเพิ่นบอกย้ำมา2-3มื้อเลยเด้อเมื่อวานว่าสิโทรหาอยู่ก็เลยบ่โทร
ครับ
แต่ว่าบักลาอีหลาบ่ว่าอีหลาบักลาอีหลาจะไปทางอื่นก็เลย
อืม
บ่โทรน่ะนะ
ครับครับปู่
ค่ะ
อืม
มันชักสิมั่นใจแต่เมื่อคืนว่านแล้วว่าสิโทรบอกอีหลีก็เลยบ่โทรหาบักลาอีหลา
ครับ อืม
โทรศัพท์มันก็บ่ค่อยดีดอกมันตกดุลูกแล้วแตกเบิดแล้วบายหน้าจอว่าได้เด้นี่
ครับปู่ อ๋อครับครับปู่
ตกรถแตกมุนเบิดใบหน้าจอว่าได้เลย
อืมครับ ก็ให้ย่าท่านดลบันดาลให้ถูก3ตัวนะปู่ครับงวดนี้
เอา แม่นเดี๋ยวนี้ภาวนาให้อย่างเดียวเลยภาวนาให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอทุกจังหวัดที่อาตมาปล่อยไปที่เคยซอยบุญอาตมามาเคยร่วมนำอาตมามา อาตมาบ่เคยทิ่มอาตมาคิดนำทุกผู้ทุกคนอยากให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคน อาตมาบ่มีมานะเรื่องนี้ คันว่าญาติโยมอยากเอาดินลง นำเพิ่นไปเมรุนี่มันเป็นทางไปสวรรค์
ครับ
จากโยมบ่เคยถืออาจโยมสิถือหลายอาจโยมสิมีบุญบารมีไปจนตลอด68เด้
ครับ
เพราะว่าพระครูอยู่นี่ เพิ่นก็เป็นใหญ่ในอำเภอผมในจังหวัดผมก็มาอย่างมาอยู่นำเพิ่นมันก็ถือจังหวะพอดีทุกอย่างทุกแนวเลยก็เลย ไปถามโยมมันว่าสิเอาลง ให้มันเสมอกันเที่ยงกันก็เลยย่างไปเบิ่งกระแม่น กันลงไปเสมอกันมันก็งามเบิดเลย
อืมครับ
ก็เลยว่าสิเอาจักเที่ยวเพิ่นก็ว่าหลายอยู่ครับเพิ่นว่าหลายก็ เดี๋ยวสิช่วยนำเด้อว่าสิ
ครับ
ครับครับเพิ่นว่ามื้อเช้าก็เลยย่างไปเบิ่งนำเพิ่นสองเที่ย
ครับปู่
เลยได้เว้าสิเว้าบอกโยมทุกผู้ทุกอำเภอทุกคน
ครับ
ทางไปสวรรค์ฟังเบิ่งแต่ทางไปสวรรค์กันพระ องค์พระสงฆ์องค์เจ้าผู้ใหญ่ๆเพิ่นม่นมาหลาย ย่างเหยียบไปญาติโยมมาทรงสการหลาย
ครับ
นั่นล่ะ โยมก็สิมีบุญวาสนา ขนาด
ค่ะ
โยมบ่เคยถืออาจสิถือตามตัวหรือตลอดปี
ครับ ครับ
โยมบ่เคยมีโยมก็สิมีไปจังซี่นะมันเป็นไปจังซั่น
อืม ครับครับปู่ อืมครับแล้วสำหรับแนวทางนี้ปู่เน้นไปตัวไหนครับปู่รอบนี้
แนวทางนี่สิเน้นไป110
อ๋อครับ
ค่ะ110
เน้นไป110เด้อ
ครับปู่
แต่ว่าตัว1211 121ให้กันซื้อ
ครับ
ให้กัน แต่เน้นไป110
ครับ
แต่ว่าเป็นไปได้มักแห้งคือ011
ครับครับปู่ 011ครับครับ
กับ 122มันมักขับค่ายกับค่าคือสิเบิดเนี่ยงวดนี้ล่ะ
อ๋อครับปู่
เว้าแล้วอย่าลืม ไปแล้วต้องกลับนำ
ครับ
คันกลับดีๆเบิดเลยงวดนี้
อืมครับครับปู่ อืม
011 022ประมาณนี้
ครับครับปู่
แล้วข้างล่าง41เน้นไปที่43 34
ครับ
ค่ะ
ครับปู่
ข้างล่าง
ครับ
ค่ะอัน185นี่ก็เอาไว้คือเก่าแม่นบ่ค่ะที่ให้มาตั้งแต่ที่แรกค่ะ
แม่นให้เอาไว้อยู่บ่ให้ทิ้งได้โตเล็ก ก็บ่ต้องหลาย พ่อฟังพ่อประมาณนะ
ครับ
แต่ แต่ว่าเน้นไปตัวนี้เลยตัว0 110กับ011
ครับ
ค่ะ
0121กัน
ครับครับครับปู่
แต่คันโยมเห็น ก็เอาไว้ จับหยิบยืมในลอตเตอรี่นั้นไว้รถ
ครับ
ว่ารีบๆเบิ้ลเลย
อืมครับครับปู่
เดี๋ยวนี้เลย
ครับ
เพิ่นบอก ข้างอยู่เลยแต่บ่อยากบอกไปหลายนะ
ครับ
สิบ่ปล่อยไปละสิบ่บอกหลายนะต่อไปสิพยายามให้หาเอาลอตเตอรี่ให้มันได้หลายๆ
ครับครับปู่ ก็เลขออก
งวดนี้กันบ่011
ครับ
10 10 10ทันทีเลย
ครับครับปู่
เน้นตัวนี้
ครับ
แล้วก็มักแห้งพอ
ครับ
ข้างล่างก็41เน้นไป43 34
ค่ะ
ครับ ครับ
ประมาณนี้ล่ะ
ครับครับปู่เลขออกวันอังคารไม่แน่อาจจะเบิ้ลก็ได้เนาะใช่ไหมครับปู่
ตมาว่ามันมาอาจสิเบิดนะเพราะว่า แต่ว่าหนึ่งติด 100% เพิ่นเอายังมาให้มีแต่อันเดียวอันเดียวอันหนึ่งอันหนึ่งไปตลอดเลย
อ๋อครับครับปู่
หนึ่งมาแท้
ครับ
งวดนี้
อืม
ครับ
หนึ่งติด 100%
ค่ะเทิงปู่ฝันย้ำพร้อมแม่นบ่ค่ะ
ครับครับปู่ อืม
แม่นย่ำเอายังมาให้ก็เอามาแต่ให้อันเดียวก็เลยว่าโอ้ พ่อใหญ่มาบอกปู่มาบอกแล้ว110แล้วมาย่ำเอายังมาให้เอามาให้แต่อันเดียวก็เลยมั่นใจเลยว่าหนึ่งหนึ่งแท้
ครับครับปู่
เมื่ อขึ้นก็ว่าเพิ่นขับรถมาจอดให้คันหนึ่งคือกันเบิ่งว่า
อ๋อครับครับปู่
ค่ะ
นี่ล่ะมันแปลกๆก็เลยว่าโอ้แม่นแล้วว่ะ
ครับ อืมครับผมยังไงก็
บ่มีหยังหลายเด้อ
ครับครับปู่
บ่ได้ไปทางไหนอีกบ่
ครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนครับปู่
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยว สิบอกญาติโยมทุกผู้ทุกอำเภอทุกจังหวัดทุกคน ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายนำในเด้อประมาณใกล้ๆมื้อจัก2มื้อ3มื้อจังซี่ เดี๋ยวสิเน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งเลยหลักใดหลักหนึ่งสิพยายามบ่แน่ สิเน้นให้ก่อนเลยนะให้ พยายามไปหาหยิบยืม ลอตเตอรี่ให้มันได้ไวๆนะสิพยายาม
ครับครับปู่
เดี๋ยวภาวนาลองเบิ่งคืนนี้คืนสอง
ครับ
จาก 3คืนเป็น
ค่ะ
คันเพิ่นมาย่ำหรือเพิ่นเอาสิ่งเอาของมาให้หลายๆเดี๋ยว สิโทรหาบักหลายหลายแล้วสิย้ำให้เลย
ครับครับปู่
คนสุดท้ายนี้ ก็ขอญาติโยมทุกผู้ทุกอำเภอทุกจังหวัดทุกคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ให้ร่ำให้ร่ำให้รวย ทุกผู้ทุกคน ตลอดปี68ให้ได้มาเฮ็ดมาสร้างกับอาตมาขอเจริญพรโยม
ครับสาธ
ค่ะสาธุค่ะ
ุครับปู่
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่เลขล็อกนะคะ ก็วันนี้มีเพิ่มมา 110 121 41 43 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายของปู่ด้วยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ